ค่ะพบกับ channel Nonny.com แล้วนะคะ พูดแบบรัวมาก วันนี้นะคะจะมารีวิวเป็น มันคือ ชิกกี้ ดักกี้เหรอเนี่ย มันเหมือน อะไรไม่รู้อะมันเป็นคล้ายๆเหมือน Surprise Egg นะคะ นี่นะคะ คือเห็นแล้วก็เฮ้ยอะไรอะหยิบมาแล้วก็กะจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาแกะกันเลย มันเหมือนเป็นช็อกโกแลตเนาะ แล้วเขย่ามันเหมือนมีแบบของเล่นอยู่ข้างในนะคะ เห็นที่แบบเคยรีวิวกันนะคะที่มันเป็นช็อกโกแลตแล้วจะมีแบบแกะออกมาจะเจอของเล่น ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ ชึบ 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 ใช่ด้วย นี่ มันต้องมีของเล่นอยู่แน่ๆเลย กินได้ใช่ไหม อ่ะ เอื้อ โอ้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  เสียใจมาก <laughs> มันคือ เป็ดน้อยที่อยู่ในนี้ โอ้ my god น่าจะกินได้ค่ะ น้ำตาลเต็มตัวเลยอะ ก็ขึ้นเหนียวมากเลยอะ เสียดายตังค์มาก คือตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นแบบ ของเล่นอย่างนี้ไง เป็นแบบบาร์บี้ เป็น ดิสนีย์อะไรอย่างนี้ แต่ว่า พอแกะออกมาแล้ว เป็นเป็ดน้อยเนี่ย แต่ว่าช็อกโกแลตอร่อยนะคะ อร่อยดี แต่ก็เสียดาย ซื้อมาราคา 29 บาทนะคะ จากเซเว่นนะ ได้อะต้อง30ผมว่า ลูกตาเป็ดอยู่ในนี้นะคะ มันลูกตาหายไปข้างหนึ่ง เฮ้ย อร่อยนะ โอเคค่ะ คือครั้งนี้ เสียดายเงินสุดๆเลยนะคะ ราคา 30 บาท แต่ว่ามีแค่ช็อกโกแลตกับเป็ดน้อย คือตอนแรกนะ คิดว่าแบบมันจะคล้ายๆกับ Surprise Egg นะคะ ว่าแบบโอ๊ยจะมีของเล่นอะไรอย่างงี้ แต่ว่ามันเป็นเป็ด แต่มันก็เขียนอยู่นะคะว่า มัชเมลโล่รูปลูกไก่ ลูกเป็ดเคลือบช็อกโกแลตนม นี่คือเราผิดเองใช่ไหมเนี่ย มันเขียนไว้ตรงนี้นะคะ แนะนำเพื่อนๆนะคะ ไม่ควรซื้อ เพราะคิดว่าเป็นของเล่นนะคะ ไม่งั้นจะโดนเหมือนเรา โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ